าสงครามโลกก็คือความทุกข์ความพินาศทิพย์หายของจักรโลกนั่นเกิดเป็นครั้งเป็นคราวสง,ราสงครามที่มันเกิดกับเจ้าของมันเกิดอยู่ตลอดเวลาสงครามนี้ใครๆก็มีใครๆก็เกิดเากติมันก็อยู่กับาตากับขัน อยู่กับ,บจิตใจอยู่กับท่าเขาขันคือการเจ็บไข้ได้ปวดปวดหัวตัวร้อนโวยประการต่างๆนีเปเระเยราะสงครามมันใช้าย,ยาเข้าไปปราบปราบถ้ายาถูกมันก็หายยาไม่ถูกมันก็ตายนี่กส็สงครามน่สงครามขาดขัน สงครามโลกมันก็เรื่องทานุเรื่องขันเรื่องทำลายสมบัติเป็นทองต่างๆทำลายจิตใจของกันแลกันสงครามภายในและแก่ระหว่างที่เด็กกับใจนี้เป็นเรื่องทำนองเดียวกันก็ทำลายจิตใจและทำลายสมบัติต่างๆที่เกี่ยวข้องกับตนอีกเช่นเดียวกันเลยฐานนี้ระงับสงครามโลกมันก็ไม่เกิดสงครามเจ้าของมันก็ไม่เกิด ถ้าจำนวนที่เกิดสงครามคุณที่เล่นี้มันมีมากมันลุกลามขึ้มากเป็นไรมันก็แสดงออกมาให้โลกไปเห็นชัดเจนถ้ามันสูงอยู่เพียงภายในมันก็แสดงอยู่ภายในฐานของในจิตในใจของแต่ละคนละคนถึนงล่วนแล้วตั้งแต่เรื่องของสงครามเท่านั้นแต่ว่าฟังว่าสงครามนี่มีการต่อสู้กันเพาถึงเรียกว่าสงคราม ในขันเรานี้มีพอจะทราบได้ซึ่งความเจรีบยบใข้ได้ปวดปรากฏขึ้นมาก็เอายาเข้าไปแก้ไขหรือปราบกันมีเรามีครั้งมีการต่อสู้กันก็เรียกว่าสงคร,รามแต่ระวังใจระว่างใจกับกิเลสนี้ถ้าหากว่าไม่มีการแก้ไขไม่มีการชำระกันเลยก็แยกว่าไม่มีผู้ใดที่จะต่อสู้ก็ต้องปล่อยให้กิเลสเหยียบย่ำทำลายอยู่เรื่อยๆไป ไม่มีจุดหมายปลายทางไม่มีที่สิ้นจุดแห่งกองทุกที่มีอยู่ในใจของสารโลกอันนี้เป็นสิ่งที่น่ากลัวอยู่มากพราะนั่งทันปุปฏิบัติธรรมะจึงต้องดิ้วเป็นขวญขวายในอันที่จะแก่สิ่งที่เป็นพิษภัยแก่ใจิตใจของตนให้เบาบางลงไปการแก้ไขนี้เรียกว่าการต่อสู้หรือเรียกว่าสงครามก็ได้คือเรารบมีทางต่อสู้กัน ถ้าขณะใดาหรือเวลาใดาวันใดีิเรศชนะเราเราก็ยอมทนทุกทรมานภายในใจิตใจถ้าเราชนะเราก็มีความผาสุเกเย็นใจีิเรศหมอกไปชั่วการชั่วเวลาเราก็มีความสะดวกสบายใจื่ยการชำระไม่ด้วยการต่อสู้กันโดยวิธีการต่างๆเี่เดินจงกรม,ม,มั่งสมาธิภาวนาแก้ไขทางสติปัญญา อุบายของเราท่ารู้เท่าทันกับกิเลสมันก็ระงับระง,งับดับลงไปเป,ป,ป็นอันหนักอันหนักถ้าอุบายไม่ทันมันก็ทำเราให้รับความลําบากอุบายที่จะสู้กับกิเลสก็คือสติปัญญาสเบียงก็คือความภาาเปียนเป็นขืนโหนขนเสมอ ความมุสาพยายามความปอดความทนหนักก็เอาเบาก็สู้ม่ถอยมีทีความสเสบียงเป็นกําลังสติปัญญาเป็นเครื่องมือรบทั้งหลักที่เหลืทั้งหลายอะไเบาบางจากติดใจท้าเแค่มีความร่มเย็นเป็นสุขมีืจอ่าการต่อสู้กันระหว่างที่เลืก,กับข่า ถ้ามีการต่อสู้กันก็ต้องมีการแท้ขารชนะกันถ้ามีเรื่องการต่อสู้กันหมอบราบไปเลยก็เรียกว่ายอมอย่างราบความสุขที่จะเกิดขึ้นมันก็ไม่มีมีแต่ความทุกข์้ึ้นเกิดขึ้นจากาอำน,นาจอำนาจของเปลืกถ่ายเดียวแต่ถ้ามีการต่อสู้กันแม้จะรับความลำบากลำบมในการต่อสู้เส้นเดียวต่อเคารพในสงครามก็าตางก็ยังพรอมีทางที่จะรับ ไทยชนะเป็นทัพพักไปมีความสุขสบายใจบ้างศิงลปะของพวกเราพิจทางก็ดีทรมังสังขังก็ดีผ่านการสงครามมาแล้วทั้งนั้นพระพุทธเจ้าก็สมรบสงครามหกพระสงฆ์คงไทยึิขการกฏขึ้นมาเป็นทรมังสนังขัดขันนีแก่พวกเราถ้าสงฆ์สาวกต่างองค์ก็ต่างเข้าสู่สงครามตั้งแต่วันอุูสมบท เริ่มแรกตั้งแต่อยู่ในคารวาสเย่เรือนมีความมุ่งมั่นต่ออัดต่อทำประพฤติปฏิบัติจนถึงคำได้ออกบวดในพุทธศาสนาแล้วตั้งหน้าบำเพ็ญตนเพื่อชำระที่เหลวทวิกร,รากรารที่เหลวซึ่งมีภายใ,ในใจให้หมดไปโดยลำดับลำหนัก,นกในสนามรบคือความเพียรซึ่งมีอยู่ในสถานที่ซึ้งมีอยู่ในสถานที่ต่างๆอาการต่างๆ มียาบทต่างๆเห็นในป่าในเขาลมไม้ชายป่าอะไรก็แล้วแต่จะเห็นว่าเป็นที่เหมาะสมของการรบพุง่งพินไัยกับที่เร็แต่และองค์ละองค์ที่จะพึงเลือกเล่นหาเอาตามอภิยาศัยของตนอุบายวิธีก็คือสติปัญญามีความภาพเปลียนเป็นเครื่องสนับสนุนอยู่ตลอดมาจึงได้ปรากฏว่เป็นทั้งคำสนงังคาถามคือผู้ชนะในสงครามระหวา่างจิ กับธรรมหรือระหว่างกิเลสกับธรรมได้กลางบรงมสุขเป็นภายใน,ยในใจิตใจปรากฏเป็นสารานะที่สามขึ้นมาว่าสังขังสนังกถามีทั้งสามสถา,านนี้ได้ผ่านสงครามมาแล้วอย่างเต็มที่จึงได้รับแต่ชนะอาเราผู้เป็นพุททบรุษัทไม่กล้าเข้าสู่สงครามเลยและมีแต่ยอมแพ้อย่างราบไปตลอดเวลานั้น คำว่าพุทธบริษัทมันก็มีความหมายอะไรเท่นั้นเพื่อให้ความหมายคำว่าพุทธบริษัทได้จะลูกตาหลอกอของรพระพุทธเจ้าให้เด่นขึ้นก็ต้องมีกาปรปฏิบัติดังที่เราทั้งหลายมาบำเพ็ญอยู่เวลานี้การมาสู่สถานที่บำเพ็ญนี้ใครๆก็ต้องทราบว่าไม่ใช่สถานที่จะขึ้นสู่อิมานตามโลกของสมมุตินิยมกันต้องมาถู่สถานที่ลำบากทรมาน ให้อยู่เหมือนอยู่บ้านอยู่เรือนเราสะดวกสบายทุกสิ่งทุกอย่างนั้นมันเป็นไปไม่ได้ต่าในบ้านเราก็ไม่มีมาอยู่ในป่าป่ามันเต็มไปด้วยสิ่งต่างๆม่ขอด้วยน้ําด้วยอะไรก็แล้วแต่แเราจะพินาาทุกสิ่งทุกอย่างรู้สึกว่ามันขาดแค,แคลนเตินตามกันหมดแต่เราก็ไม่เห็นว่าสิ่งเหล่านี้เป็นสิ่งที่ลําบากภายในจิตใจของเราเราตั้งหน้าระพฤติปฏิบัติ กวาจัดกิเลสซึ่งมีอยู่ภายในใจเราด้วยความรื่นรมันตึงด้วยความโกรพอใจนี่ก็ถือว่าเราดําเนินตามรอยเท่าบาทของพระพุทธเจ้าถือว่าเราเป็นผู้กําลังรบสงครามระหว่างกิเลสกับธรรมโดยถือใจเป็นสนามลบมีอยู่ที่ใจนี้ทั้งสองอย่างธรรมก็มีอยู่ที่ใจกิเลสก็มีอยู่ที่ใจการรบก่อนจึงรบอยู่ที่นี่เพราะฉะนั้นในขณะที่รบพุ่งพิงไยกับกิเลส จิตใจเราจึงมีความรู้สึกว่าเป็นทุกข์มีความลําบากเป็นธรรมนาเพราะเป็นสนามรบ,บข,ของกิเลสกับธรรมซึ่งรบกันอยู่ในสถานที่นี้เรายอมรับในเรื่องความลําบากลาบนผลที่จะเ,เกิดขึ้นจากความลําบากเพราะความทภาพเทีือนด้วยการรบก,กับกิเลสนี้ก็คือความสุขกายสบายใจของเราในวาระต่อ,อไปเมื่อมีความท้อแทะอ่อนแอเกิดขึ้นมา เพื่อมีความค้อถอนมีความอิจฉาอาชใจต่อความภาคเขียนที่จะก้าวไปโดยลําดับหนับเพื่อความเจริญทางด้านจิตใจให้เราพึงรึกถึงธง,งดักงพระพุทธเจ้าท่านยกไว้ในแทรสูุปรว้กิปโตขวาหรืออา่านเยลุขมูลเลยเทวซึ่งญาคาริวทิฆบูเมื่อเธอทั้งสั่งสอนพระเมื่อเธอทั้งหลายเมื่ออยู่ในลุขมูลล้มไม้ก็าตามในเรือนว่างก็าตาม หาว่ามีความหวาดความครวเกิดขึ้นคึงรึกถึงพระพุทธเจ้าผู้เป็นบรมณศา,าสดาเข้ามาสนิทจิตแนบอยู่กับใจและภัยทั้งหลายเหล่านั้นก็จะหายไปคือความครวที่เกิดบิพันในจิตใจน,นั้นก็จะค่อยเบาหายไปทันว่าอนุสเรกสะฮะไอเรยาทะนัตตะกสุ อาทะพุทธังเสเรยาถะหากว่าจะลูกถึงบุพเจ้าความกลัวภัยทั้งหลายนั้นยังไม่หายไปก็ให้เพึงลูกถึงพระธรรมขึ้นมาแล้วภัยทั้งหลายจะระงับไปคือความกลัวซึ่งมีอยู่ภายในจิตใจหากจาลูกถึงมาธรรมยังไม่หายไปแล้วเพึงลูกถึงพระสงฆ์เถิดแล้วภัยทั้งหลายจะหายไปอันนี้เป็นหลักนิดิของใจ ที่จะให้เกิดชัยชนะที่ให้เกิดความมั่นใจในเธอทั้งหลายยึดนี้เป็นหลักในเมื่ออยู่ในสถานที่เปลี่ยวเช่นลูกขมูลก็ไม้ือเรือนว่างในป่าในเขาที่ใดก็าตามคุณถือหลักถือพระพุทธเจ้าพระธรรมพระสงฆ์ในระนะัตนระัตนะใดก็ตามเป็นหลักภายในจิตใจพวกเธอทั้งหลายจะมีชัยชนะความหบาดกลัวทั้งหลายจะไม่เข้ามาราวีาใ่จิตใจแล้วจะ เห็นไทยชนะประดูลำดับหนักได้นี่เป็นพระโอวาทของพระพุทธเจ้าที่ทรงสั่งสอนข้าในครั้งพุทธกาลครั้งพุทธกาลกับครั้งนี้ก็คือพระพุทธเจ้าองค์เดียวกันเราก็คือพุทธบริษัทซึ่งเป็นคนเช่นเดียวกันกับครั้งพุทธกาลสิ่งที่จะให้เกิดความกลัวคำท่านพึงหมันหวต่างๆก็ได้แก่ที่เด็ดซึ่งก็มีอยู่ภายในจิตใจเช่นเดียวกันกับครั้งพุทธกาล การนึรกถึงพระพุทธเจ้าพระธรรมราสงฆ์ซึ่งเป็นองคนะนะ์รัตนะองค์รัตนัตนตรัยอันเดียวกันจึงเป็นการเหมาะสมตลอดมาจนกระทั่งปัจจุบันเราอยู่ใน,นจะถานที่ใดหากว่าเกิดความทอดแท้อ่อนแอขึ้นมาอันนี้นึกถึงปฏิปทาของพระพุทธเจ้าที่ทรงําเนินมาท่าน,นําเนินอย่างไรท่านถึงได้เป็นศาสดาดําเนินด้วยความทอแท้อ่อนแอยึดทอถอยอย่างเรานี้หรือดําเนินแบบไหน เราคุณระลึกอย่างนี้เสมอเมื่อได้เอาท่านผู้ดีมาเป็นที่ระลึกอีกครั้งเราย,ย่อมคึกหน้าลึกค้อยตามนั้นให้กิเลสด้วความทอดแคลนมันถูกล่าลงไปแล้วระลึกถึงพระธรรมพระธรรมถ้าเป็นของประเสริฐเลิศโลกความขี้เกียจอ่อนแอความทอดถอยเ้านี้เป็นของประเสริฐหรือไม่เราทําไมจึงมีค้อยตามมีเชื่อถือและพอใจกับความขี้เกียจมาง่ายความอ่อนแอนี่นักหนา หากว่าสิ่งอันนี้เป็นของประเสิริฐแล้วโลกที่เต็มไปด้วยสิ่งอันนี้ทําไมถึงไม่ประเสร,ริฐกันแล้วเราควรจะยึดอันใดเป็นหลักเป็นข้อเทียบเทียงกันว่าควรจะปล่อยอันใดย,ยึดอันใดเมื่อเหตุผลพร้อมแล้วเราก็ต้องปล่อยในทางความทอแท้ออนี่ยยึดเอาหลักความเข้งแข็งเพื่อจะเข้าถึงธรรมที่ว่าเป็นของประเสริฐได้สังทารสนากระฉามนี้ของพวกเราท่านทอดแ้อเนี่หรือ,อ ความต่อแท่อันนี้กับสังขารสนังกระฉามนีน้ีเข้ากันได้ไหมความต่อแทะดน,นเรื่องของกิเลกก็คือเป็นเป็นเรื่องทําลายจาระณะที่งจะมีอยู่ภายในจิตทั้นตนให้มีขึ้นไม่ได้นี่เป็นเครื่องเตือนตัวเองข้ามสอนตัวเองหรือซักกันระหว่างกิเลกกับธรรมกิเลกกับสติปัญญาความโง่เขลาคือกิเลกแต่มันฉลาดสทานหนับต้องสอนคน ตัวมันเองโง่คนที่ไปเชื่อมันก็โง่คนที่เชื่อมันก็อยากคนที่เชื่อมันก็ขี้เกียดอ่อนแอถอยหลังแต่ถ้าคนที่เชื่อทำก็แก้สิ่งอานนี้ออกได้เราขยับตัวขึ้นไปโดยลๆๆๆําดับลงดับเพราะฉะนั้นการเชื่อทำจึงเป็นสิ่งที่จะทําให้เรามีคุณค่ามีสาระขึ้นไปโดยลําดับการปฏิบัติธรรมต้องมีความลําบากบ้างตั้งแต่ครัง้งพุทธการมาจนกระทั่งปัจจุบันนี้เดินทางสายเดียวกัน พราะการสู้รบก,กับกิเลสเราจะาความสะดวกสบายมาจากที่ไหนแม้แต่ทางานธรรมดาก็ยังลาบากอันนี้การสู้กับกิเลสซึ่งเป็นสิ่งที่เหนียวแน่นที่สุดภายในใจิตใจและเป็นสิ่งที่อยู่เหนือจิตใจของคนมานานาเคยเป็นศาสตราจารย์ของวัตจักนี้มาถึงไม่รู้กี่กัปกี่กันในใ,นใจดวงหนึ่งๆซึ่งล้วนแล้วตั้งแต่มีสิ่งหล่านี้เป็นเครื่องปกครองและเราจะกําจัดตัดเตาหรือทำละออกได้อย่างง่ายดายอย่างนี้มันเป็นไปไหมห่ได้ เมื่อเป็นเช่นนั้นจึงต้องตเะเยบตะกายจึงต้องพยายามสุกกาลังความสามารถทั้งกปีปัญญาทั้งความภาคเพียรด้านต่างๆที่จะให้เป็นไปตามอาัตตธราม,ามเพื่อสิ่งอันนี้จะได้ลดน้อยถอยลงไปความสุขกายสบายใจใจะปรากฏขึ้นแต่เราผู้ดําเนินตามหลักแห่งพุทธบริษัทดเป็นหลักใหญ่ที่เราจะพึงดาเนินให้เราระลึกไว้เสมอในการปฏิบัติธรรม พราะกิเลสน่ะคอยกระชิบอยู่ตลอดเวลานั่งนอนยืนเดินดูที่ยาบทใดก็ตามกิเลสจะต้องคอยกระชิบตามอุบายของกิเลสถ้าเราผิดธรรมขึ้นม่ทันก็จะต้องคล้อยตามกิเลสและหลงไปโดยไม่รู้สึกตัวแต่ถ้าเราได้อาศรรัยสติอยู่เสมออะไรกระชิบขึ้นมาเป็นสิ่งเป็นเรื่องของกิเลสเราก็ทราบเป็นเรื่องของธรรมเราก็ทราบพอมีทางจะแก้ไขือดัดแปลงลงไปได้ พระพุทธเจ้า็ดีภาษาวกทั้งหลายก็ดีท่านรำบุกลมบันลำบากจากกรรมมาจนชุดแค่ชีวิตจะไปไม่รอดทีด้ว่าเป็นพุทธทางธรรมสังฆสันนา迦สานีของพวกเรานี่เราผู้ดำเนินตามท่านซึ่งก็อยู่ในแนวรบด้วยกันก็ต้องมีความลำบากลำบดบางครั้งบางคราวต้องเอาชีวิตเข้บประการหนึ่งเป็นก็เป็นตายก็ตาย แต่สิ่งที่มุ่งหมายนั้นยังไงต้องให้ติดมือไม่ติดมือก็ให้ตายกับสนามรบไม่ตายให้ชนะบางครั้งต้องเป็นอย่างนั้นสำหรับผู้ต้องการทำอันตรเกฏมาครองใจ้าเอาความอ่อนแอมาเป็นหลักเป็นเป็นมาเป็นเครื่องยึดซึ่งเคยเป็นอยู่แล้วมันก็เป็นอย่างเราทั้งปันไม่มีใครผิดแปลกจากใครเลยเพกาะสิ่งอันนี้มันมีเหมือนกันมันเป็นของเหมือนกัน คนจึงเป็นเหมือนอนกันไม่มีใครดียิ่งกว่กากันไปได้ถ้าไม่แก้สิ่งที่ไม่ดีสิ่งที่ตามนี้ออกไปเราจะค่อยเด่นขึ้นไปโดยลําดับลาดับจิตไม่อยู่กับตัวคือความรู้รู้อยู่กับตัวกิเลสก็แทรกอยู่กับความรู้นี้แล้วคอยกระติบค,ความรู้นี้ให้เป็นไปต่างๆในแง่ที่จะเป็นไปในทางต่ำเสมอสติปัญญาเป็นเครื่องกําจัดเป็นเครื่องตัง้งทานจิตขวางสิ่งเหล่านี้ ที่เห็นว่าไม่ดีให้ผ่านออกไปเพือให้หยุดลอยออกไปจิตใจจะมีความสว่างกระจ่างแจ้งโดยลำหนับลำหนักจะมองเห็นอัดเห็นทำมองเห็นทุกเป็นทุกมองเห็นสุขเป็นสุขมองเห็นสาระเป็นสาระมองเห็นสิ่งที่ไร้สาระก็คือข่อนแน่ใจว่าเป็นสิ่งที่ไร้สาระแล้วดําเนินตามสิ่งที่ดีที่ชอบที่เห็นควรตามธรรมนั้นเราก็จะประสบพบเห็นความสุขความเจริญภายในจิตใจของเรา นี่เป็นหลักใหญ่ของการประพฤติรรมท่านเคยประพฤติมาอย่างนี้เราก็ต้องประพฤติอย่างนี้เพราะทางดําเนินเพื่ออัศเพื่อธรรมก็ต้องเย,ยียย่ำทําลายหรือฝาฝืนกิเลสหรือลบกับกิเลสธรรมกิเลสก็เหมือนกับขวากำหนามต้องคอยทิ่มแทงเราอยู่เสมอการแจ้งขกิเลสจึงเป็นการลําบากดัางเป็นธรรมดาแต่ไม่ควรจะถือมาเป็นอุปสรรคทำาระในเรื่อยไป ความตายนั่นน่ะขวางหน้าอยู่แล้วด้วยกันทุกคนแล้วอยู่ด้วยกันเฉพาะอย่างยิ่งในขณะนี้ก็ล้วนแล้วทั้งแต่ความตายเต็มตัวด้วยกันมีใครยิ่งอย่างกว่ากันไม่มีความตายเต็มร่างกายแล้วทุกวินาทีที่เรามานั่งอยู่ที่นี่ก็เรียกว่าจวนไปทุกวินาทีจวนไปเป็นนาทีจวนก็เป็นชั่วโมงจวนเนียมันกินเข้าไปเรื่อยๆเป็นนาทีเป็น วินาทีแล้วเป็นนาทีแล้วเป็นชั่วโมงแล้วกับเป็นวันเป็นเดือนเข้าไปเข้าไปจนถึงจุดแห่งความตายแล้วมันก็ตายได้ด้วยกันนะอยู่ด้วยกันขนาดไหนจะรักจะชอบขนาดนั้นความตายมันก็ไม่ได้ไว้หน้าใครทั้งนั้นถึงการนั้นต้องพับราจากกันเป็นธรรมดาเพราะฉะนั้นพระพทธเจ้ากินสอนว่าสัพเพสตานว่าสัตว์ทั้งหลายที่มีเพื่อนทุกข์เกิดจะเป็นเพื่อนทุกข์เกิดแสบเจเ็บตายด้วยกันหมดทั้งสิ้นเนี่ย เอาเวลาหนุตุดตงอยงได้พยา,า,า,ย,าย,ยามบัดฆ่าเย็นอ,อย่าได้พยะได้มีเย็นแจกกันละกันอัายาปัชชาหนตุดองได้พยายามบัดฆ่าอาฆาตอย่าให้เบียดเบียนกันสิ่ค่าหนุนตุสุขีอาจารย์นำงปิหารันตุต้องนำตนไปสู่ความสุขโดยทั่วกันเถิดนี่ถ้าสอนให้สัตว์ที่มีเป็นพเพื่อนทุกข์กดแจกันตายด้วยกันนั่นให้เห็นอกเห็นใจกัน มันมีความเมตตาสงสารจึิงการณาการเพราะยังไงยังไงเราก็มันเหมือนกับสัตว์ที่เขาตีกาวไว้แล้วนะ่ะเห็นเขาใส่รถไปก็ดีไล่ไปตามทาุษงทางถนนทุ่งทางก็ดีตีกาวไว้แล้วโอ้สัตว์ตัวนี้เป็นวันนั้นสัตว์ตัวนี้เป็นวันพรุ่งนี้เนี่ยบอกไว,ว้แล้วนักตีกาวมาเรื่อยๆ,ๆเขาลงฆ่าสัตว์แต่เรามันก็ตีกาวไว้แล้วจะว่างไงคนนี้วันนั้นคนนั้นเดือนนั้นคนนั้นปีนั้นตีกาไว้หมด เป็นตือว่ากรานี้ไม่ได้เหมือนอย่างกลาเราตีกับวัวกับหมูกับอะไรอย่างนั้นอย่างไรมันก็เป็นการาหมดทั้งตัวอยู่แล้วล่ะเราจึงไม่ควรจะตั้ามาดอีเดิมควนควายบำเพ็ญเสียตั้งแต่บัดนี้งานคนดีเป็นสมบัดของเราทางการจะเป็นสมบัดของพญามาตุราคือความแตกความตายก็ปล่อยเข้าไปจะไปเสียดายจะเป็นหัวหึงหัวก็เป็นความลําบากลาบนตนเปล่าปล่อยตามความเป็นจริงน,นั้นเป็นความสะดวกสบาย สมกับผู้เรียนทำร,ร,รู้ตามระจีนปล่อยปลบลงตามสภาพแห่งโลกอน,นิจจังทุกขังนาตาในตัวของเรานี้มันเป็นเป็นโลกของอนิจจังทุกขังนาตาปล่อยลงตามสภาพของเขาด้วยสติปัญญาที่พิจารณาเห็นควรแล้วจิตใจเราก็จะปล่อยวางไม่องหยุดจงเยิ้มกับภาระอันหนักซึ่งเป็นสมบัติของโลกไรลากคอนิจจังทุกขังนาตาจิตท,ที่เรียนรู้รอบกวนี้แล้วจิตก็ไม่ไม่หนัก จะมีความเบาสว่างากระจ่างแจ่งสลัดปัดยิ้งได้ทั้งหมดจิตก,ก็เป็นยิมุิคือความหลุดพ้นจากโลกแห่งไตรลักษณ์นั่นแหละทันเรียกว่านิพพานเออจะเรียกว่าอะไรก็ได้<อ>ไถึงขั้นนี้แล้วสบายทั้งนั้น,นขอให้ทุกทุกท่านนำไปปฏิบัติวนะะนะนนนนันนี้รู้สึกเหนื่อยเพลียเล็ดในป่วยใจหลายนับผมไม่ใช่ไม่ผันยังนันหันทุกอันเท่านั้น ก็มีเพียแต่จะให้หิวหัวอยากอะไรไม่อยากนะเคยเอาละขอรูติักกันกัน